ลงนอน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับมาทานข้าวกันครับ <laughs> มาทานข้าวกับแม่ครับวันนี้
เออ ข้าวเด้อ
มาชิมฝีมือแม่
กินข้าว
แกงยอดปาล์ม
หอมใส่หมู
ใส่
ลาบหมู
ดูกหมู ต้นปาล์มที่ ที่เขาเก็บไปขายนะครับ ต้นปาล์ม
ขายมาก นะครับ
อืม แซ่บอยู่
เอามาแต่ว่าใส่ผักสะแงง
อันบ่
แล้วก็ไม่ใส่ผักชี คั่วหมูแล้วก็ ต้มปลา แม่งจะไปปะ
อืมมันไปอยู่
ไปที่หลังจ้ะ บ่แม่นไปละบ่เห็นไปที่หลัง
เนาะ
มันจะไป จำหา ปามก็จะปั่นให้เมื่อวานนี่แหละเอาไปข้าวมันเขาแหละ หมูอะมาใส่ตู้เย็นไว้ ซีมเบิ่งคือบบูด ขวบจ้ำ อากาศอะ จะได้ มันแดดแล้วมัน ต้นนั้น ไม้อยู่กงยางเนาะต้นนั้นแมงมี่อันนั้นเนาะสูงเลยล่ะ
นี่ใส่
ที่สวนยางค่ะล่ะ
มา
อืม
ต้นเป่าหูมันมา
ทั้งเป่าหูทั้งอันก็ไม่มี
อืม
มันนั้นปลูกมันแล้ว บางสมองแม่ไปถางให้ได้บางสองสามลองเนาะ มันได้เงินที่จ้างคนงานมือเดียวกันแล้ว
เบิ่งเงินก่อนเดือนนี้รายจ่ายหลาย
เอา อันนี้เงินมาเอามาให้แม่แม่สิโชคกับไปถาม เอาแม่มึงหนุ่ย
ไป จ่ายงวดรถเมื่อวานเบิดเลย
บอก กับพันหมด
เจ็ดพันกว่า
เออ ก็คือแล้วแบบนั้น ยางมันขีดอยู่ เรียอะไร
มันบ่ออก
มาไหลของแม่กับอะไร
ฝน ฝนบ่ตกเลย พักไว้ก่อน
ของแม่กับอะไร ไม่ใช่เพชรถูกไม่ใช่ แบบนั้น แกงคือแกงหน่อไม้
อ๋อแซ่บเนาะ ก็เลยมักกินแกงยอดมะพร้าว
หน่อไม้ถุงมันนี่ค่ะไม่ได้แกงแกงอันนี้เรา ข้าวว่าเหนียว ตื่นสาย นอนดึก นอนดึกแล้วมันลำวง
พ่อยังตื่น ตื่นแต่เช้านอนดึกเมื่อคืนเนี่ยตีสองเนาะ
โอ้อัน
เออคุยกับผู้นั้นผู้นี้
อยาก อยากหน่อไม้ขาวเนาะ จะไปหาอยู่
อืม
ไม้ไผ่นะ มันก็จะไปหาหน่อขาว
ผักกาดปลูกเองนะครับ วาซาบิ วาซาบิของแม่
นี่น้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เรามาทานข้าวครับ มีลาบหมูกับแกง แกงยอดปาล์ม
ใส่หมู
ใส่กระดูกหมูครับ มาเด้อครับ ครับ
ใส่ทุ่งมาได้ยังมันสาย มันแดดแล้วฝนก็ตกเลย
อืม
พักเลย ตายจะเบิดหรอ รดน้ำอยู่ค่ะกินแล้วยังอีกเหรอไม่ได้คั่วเมื่อยำ
มันต้องอุ่นเนาะ
น้ำ
อืม
ตื่นสายเจ็บหลัง
กิ้งได้ไปใส่
นี่มันนอน
มันตื่นอยู่
ยัง ตื่นแล้วก็ไปหาหมูแล้วไปกิน ตั้งง่ายเพราะ ตั้งขึ้นง่ายเพราะ แค่น้อยๆครับ แค่มาหอนกับกระดอ
ฝนจะตกเลยมื้อนี้
บอก ไอ้เบิ้งข้าว
อืม มันเบิ่งเขาเจ้าว่าเบิ่งอากาศเป็นตกมื้อนี้
รู้แล้ว มันกับ ปลูกสองมือแล้วหาน้ำมันก็จะปลูกสองมือ
อืม แล้วหมดบ่
แล้วอ่ะ น้ำมันก็สามร้องน้ำมันก็สองร้องทางเทิงน่ะ สามร้องมันตาย ยางมันตาย
อืม
เทิงนายกสามร้องให้กับนี้ น้ำมันก็ยกสามร้องค่ะปลูกสองร้องน้ำมันน้ำมันเขา
ยังไม่ได้จ่ายมันเบิดเลยมันสามพัน
หาไปเรื่อย แต่นี่เราก็ปลูกมันให้ปีนะปลูกมันอะไร
ยานไฟไหม้หมดเนี่ย
เอาเงินให้ทั่วให้มันยาก ยากนะ
อืม
จ้างเขาไปเฮ็ดนำ จ้างเขาแมวหนุ่ยแล้วก็ไอ้หน้าแล้วเขาที่อยู่หัน จ้างเขาไปเห็ดหัวเห็ดเนี่ยนะ มีเงินเอาเงินมาแล้ว เดี๋ยวไปทั่วให้ นะ ปุ๋ยกันซื้อมายำใส่ปุ๋ย จ้างเขาไปเห็ดน้ำ เอาขึ้นก็ไม่ได้ยากเขาไอ้น่ะ เขามี เขาพลี ถาม เขาลีอะไรไปแก่เขาน้ำมันหมูพอนะ
เนาะ
นั้นนะ บ่ายมืดน้ำมัน เขาไปเอาของเราแล้วไปเอาของไอ้น่ะ เราเอาสองร้อย ค่าแก่
อืม
ถามไม่ได้ก็เอาจากบาทเอาสองร้อย ไม่ให้สามร้อยจนเรา
ปกติมันห้าร้อยหกร้อยนะ อืม จังคุ้มค่า
มันมีเงินน้อยมันให้เราเราจะได้สองร้อยถามที่ได้พอปะ เอาสองร้อยเหรอ แม่ให้สามร้อย เอากับไอ้หนักของคน แต่ละมันมา ให้เราหนึ่งมืออึดน้ำมันนะแต่มันเหี่ยวตามันเหี่ยว
อืม
ให้รถไถเดียว ไปเอาของไอ้หนะเต็มรถไถมา เหลือยี่สองจุ้มเดี๋ยวปลูก
อืม
เจ้าว่าไปแซมโอ้ยไปเรียกแซมได้บ่ปลูกเธอเดียวให้มันแล้วรถ <laughs> ไม่จะแซม เจ้าว่าไว้แซมเจ้าว่าที่มันเหลือ อยากแซมแล้วอ่ะมันมาตายใช่ป่ะ ตอนนี้เขาจะเขาจะก็หัวเหรอเขาจะพรนะมีจ้าง เขาจะพรถอยหน้าเมียเรา เนี่ยยง
บ่ให้เขาเฮ็ดอันนั้นกับเขาเบิ่งเงินก่อน
ตาม แมงมี่นะย่าแมงมี่นะพวกแมงมี่นะ กับพวกอัน ไอ้กอหู หลายมาที่หวด มันอยู่ในรองนะ
อืม
แม่มันจะขึ้นนิ้วจากมือขึ้นไปกวาดอัน ตวงน้ำหาฝนตก ตวงน้ำที่ถังขึ้นนะ ถังอันที่อันเป็นท่อนะ
อืมละ
เหรอ ในเมื่อนั้นกินจางได้กินเค็มบ่ได้บ่กินมันหวานนะ กินมันกินจาง
ค่อยกินจ้ะ
อืมกินเค็มบ่ได้อ่ะ มันกินเค็มที่มันมันสิบ่กินน้ำ คืนนี้ก็ทอดเนื้อบ่ ทอดเนื้อทอดไปสังเนาะ ทอดแล้วก็ไปส่งหมูกิน เว้านำได้เว้าบ่เป็นได้
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อิ่มแล้ว <laughs> มาฝากท้อง วัดแม่ครับ มี ลาบหมูแล้วก็แกงยอดปาล์ม ใส่กระดูกหมูครับ แกงยอดปาล์มใส่กระดูกหมู ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ขาดไม่ได้ แม่แม่พี่พี่ป้าป้านะครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ มาทานข้าวกับแม่ <laughs> แล้วก็เอาน้ำพริกกากหมูที่น้าแต่ขาย ของพี่พี่ตาตานะครับ เอฟเอามาให้แม่ทอง แล้วก็ของพี่เรนูนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี
บ๊ายบายครับ ไปแล้ว คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อ